5 เหตุที่มีการฟ้องหย่ากันบ่อยนะครับ ต้องไปดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 นะครับ ก็จะระบุเหตุในการฟ้องหย่าเอาไว้หลายเหตุเลยนะครับ แต่วันนี้ทนายเจจะหยิบยกรวบรวมมา 5 ข้อด้วยกันนะครับ ที่มีการฟ้องหย่ากันบ่อยที่สุดนะครับ ประการแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยนั่นก็คืออีกฝ่ายหนึ่งมีชู้นะฮะ ยกย่องหญิงอื่นนะฮะเป็นภริยานะครับ หรือว่าฝ่ายชายเนี่ยนะครับ ก็ไปมีชู้หรือฝ่ายหญิงมีชู้เนี่ยนะครับ สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายฟ้องชู้ไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะครับ น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายยังฟ้องชู้กันอยู่ได้นะครับ ประการที่2นะครับ ประการที่ 2 ก็คือจงใจทิ้งร้างเกิน 1 ปีนะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจงใจทิ้งไปเลยนะครับ เกิน 1 ปีเนี่ยสามารถดำเนินการฟ้องร้องได้นะครับ ประการที่3นะครับ สมัครใจแยกกันอยู่นะครับ เกิน 3 ปีด้วยกัน นั่นหมายความว่าตกลงปรงใจกันที่จะแยกทางกัน แต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันนะครับ เมื่อครบระยะเวลา 3 ปีเกิน 3 ปีเนี่ยนะครับ สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาจดทะเบียนหย่าให้นะครับ ประการที่4นะครับ ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะฮะ ในข้อนี้เนี่ยเช่น ไปทำผิดอาญานะฮะ หรือว่าไปติดสุราอาจินติดการพนันเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวอะไรประมาณนี้นะฮะประพฤติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อสามีภรรยานะครับ สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ ประการสุดท้ายประการที่5นะฮะที่ฟ้องกันบ่อยก็คือสามีหรือภรรยาเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝ่ายสามีทำร้ายภรรยาทำร้ายเมียมากกว่านะครับ ในข้อนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลยอดฮิตในการดำเนินการฟ้องหย่าเหมือนกันนะครับ 1-5 เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีข้ออื่นๆอีกนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับ อันนี้หยิบยกในส่วนของข้อ 5 ข้อด้วยกันที่มีการฟ้องหย่ากันบ่อยนะครับ ท่านใดที่ประสบปัญหานะฮะลักษณะเช่นนี้อยู่แล้วประสงค์จะดำเนินการฟ้องอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมไปจดทะเบียนหย่าให้ก็สามารถติดต่อทนายเจมาได้นะครับผมเอาละนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ